คลิปนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอ D. I. Y นะคะ งานทำเองก่อสร้างเองนะคะ เกี่ยวกับ small house บ้านหลังเล็กนะคะ ซึ่งเป็นกาลาดสำหรับเก็บของวัสดุต่างๆ ซึ่งคนที่นี่แอนยอมรับเลยว่าแอนมาเรียนรู้วิชาชีพต่างๆหลายอย่างที่นี่ แล้วคนฝรั่งเขาทำเอง หาจ้างก็ยากลำบาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะหาคนจ้างไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นการขุดแทรกเตอร์ ขุดดินทุกสิ่งทุกอย่างแทบจะลงมือทำกันเองค่ะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีการจ้างไม่เหมือนเมืองไทย ซึ่งตรงนี้งานตรงนี้สามีก็ทำเองด้วยการซื้อสั่งของทางอินเทอร์เน็ตนะคะ พอมาส่งแกะกล่องอุปกรณ์ต่างๆ ก่อสร้างเอง
แผ่นนะคะแล้วก็จะเอา
เริ่มทำตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้ามีนาคม
วาง
ซึ่งตอนนี้นะคะ
มือเดียวค่ะถ่ายวิดีโอ
ก็คือวัน เอ่อวันศุกร์นะคะ
ก็วางอุปกรณ์
วันศุกร์แล้ว วันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายน ซึ่งวันนี้ติดตั้งประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนำภาพมาให้รับชมก็ได้มีโอกาสไปช่วยสามีด้วย จะเป็นทั้งงานครัว งานบ้าน งานก่อสร้าง เริ่มจะเป็นหมดที่นี่ เอ่อ ผู้หญิงทุกคนแทบจะเย็บปักถักร้อยเองได้ โดยไม่ต้องจ้างช่างด้วยนะคะ แล้วก็สร้างบ้านหลังนี้สามีก็ทำเองค่ะ นอกจากว่าสั่งให้ทางโครงการมาก่อสร้างดำเนินการโครงก่อน แต่หลังการเดินสายท่อแป๊บสายไฟนี่ครอบครัวนี่ทุกคนทำกันเองหมด ไม่ว่าจะเป็นทาสีตัวเรือน ทาสีบ้าน หรือว่าจะเป็นงานขุดก่อสร้างแทรกเตอร์ ลงมือ เอ่อ เขาเรียกว่าไง เช่าค่ะ เช่ารถแทรกเตอร์เข้ามาขุดกันเองเลย ทำกันเองเลย เรียกได้ว่าเป็นกิจการที่ทางคนฝรั่งเศสทำกันเองและทำได้ด้วย ตรงนี้มาก็จะเป็นลูกมือนะคะ ก็ได้เรียนรู้ และแอนก็มาอยู่ที่นี่ แอนก็เป็นงานหลายอย่างเหมือนกัน ก็ถือว่าได้เป็นประสบการณ์ นี่คือ D. I. Y ที่เอามาให้ชมกันนะคะ อันนี้คือหลังจากเสร็จแล้ว ซึ่งไม่ได้ถ่ายทำทั้งหมด เพราะว่ามือจะเลอะในการถ่ายทำ ก็เลยมีการถ่ายบางส่วน แล้วก็เสร็จตอนจบ ก็ถือว่าอันนี้คือนำมาให้ชมว่าเรา เราทำเอง แล้วก็เห็นไหมคะ และบ้านหลังนี้ก็ทำเองเหมือนกัน โดยแค่โครงสร้างมาจากทางโครงการเขามาดำเนินโครงให้ ที่เหลือคือไม่ว่าจะเป็นเทปูนทำอะไรนี่คือทำเองจริงๆ แล้วก็ถือว่าคนฝรั่งนี่เขามีความสามารถจริงๆนะคะ เกือบ เกือบทั้งหมดได้งาน ได้งานฝีมือได้ด้วยตัวเองก็ถือว่า อืม ต่างชาตินี่เขาก็ถือว่างานจ้างถ้าไปอยู่ที่ไทยนี่คนคงตกงานเยอะค่ะ ก็นำให้รับชมนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยแอนคงจะพักเรียนเพราะว่าคงต้องสอบ ซึ่งอาจจะห่างหายไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมาทักทายเป็นบางครั้ง แต่อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่าจะลงไว้สำหรับการดูแลไม่ให้ช่องถูกยุบ <laughs> นะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามที่รับชมเรื่อยมานะคะ และไงว่างก็จะเข้าไปทักทายเพื่อนๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ โอเควัวอาเบียนตู แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ไทย หนึ่ง เมษายน แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นวันสงกรานต์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็แอนไม่ได้ทิ้งช่องนะคะ แต่ว่า อืมก็ต้องไปดำเนินการส่วนหนึ่งในการเพื่ออนาคตของคนที่นี่เนาะเพื่อการ์ดเพื่อให้สอบผ่านเพื่อให้ได้ carte de séjour การ์ดสิบปีไม่ค่อยง่ายค่ะมันก็ต้องมีความตั้งใจแล้วก็สมาธิ ยังไงก็ยังไม่ลืมเพื่อนๆนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
No problem. Okay, the last one. There's a problem.